สยาม Amazing Park รื่นเริงสำเริงอุทยานเมือง Bangkok สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าสยาม Amazing Park หรือว่าสวนสยามในอดีตนั่นเองนะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์อยู่ เขาก็มีงานแล้วแหละ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างใน นี่ ข้างในก็เหมือนจะคนเยอะนะ คราวที่แล้วมาถ่ายคนน้อยมาก ไปดูกัน ไดโนเสาร์โครงกระดูก ลัคกี้แลนด์ วันนี้มาคนเดียวเนาะ อย่างที่บอกไปในก่อนหน้านี้นะ คู่หูเราประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้ยังไม่สามารถออกมาถ่ายคลิปได้นะ ยังพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล เพราะตอนนี้เดินคนเดียวไปก่อน เฮ้ย คนเยอะ Amazing X World ไอศครีม คนเยอะมากเลยอ่ะ น่าจะนานอยู่กว่าจะได้ตั๋ว ขอผ่านประตูอย่างเดียวอะค่ะ เท่าไหร่กัน150
150 ดอกจันค่ะ เป็นมาด้านในจ้ะ เป็นหนึ่ง
สวนน้ำอย่างเดียวค่ะ ตัดแล้วก็เซ็นไว้ได้เลย 350นะคะรอสักครู่เรียบร้อยค่ะ
ก็ได้บัตรมาแล้ว150 บาทนะทุกคน ก็ผ่านประตูอย่างเดียว แล้วก็เข้าสวนน้ำไม่ได้ด้วยนะ แค่สวนสนุกเท่านั้น ไปดูบรรยากาศด้านในคนเยอะมากเลยอ่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ 150 บาท ดอกเป็นที่พัก
ต่อการสูญหายนะคะ เพราะว่ามีพนักงานเฝ้า
เข้าได้เลยใช่ไหมคะ เรียบร้อย ว้าว อะไรนะม้าหมุน <laughs> เลิศ ไปด้านไหนดีอ่ะ เอาเครื่องเล่นคนไม่ค่อยเยอะเนาะ ดีงาม หมุนแล้วหมุนแล้ว นี่ เลิศ ก็ช่วงวันหยุดสงกรานต์ใครไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาเที่ยว siam Amazing Park ได้นะทุกคน นี่ กางร่มก่อนนะกันแดด ไปเลยดีกว่าเนาะไปค่ะ เครื่องเล่นเขาไอ้เนี่ยไม่ค่อยเปิดเหมือนคนไม่เยอะ แต่อันไหนเปิดแล้วก็จะไปถ่ายให้ดูก่อนเนาะอันไหนยังไม่เปิดก็ รอให้เปิดแล้วก็จะกลับมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เลิศ เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี <laughs> น่ารัก นึกถึงตอนเด็กๆเนาะโดดเรียนมาเอ้ยไม่ใช่เลิกเรียนแล้วก็มาเที่ยวกันทุกวันเลยเพราะว่าสมัยก่อนเขาแจกบัตรฟรีบ่อยมาก ใครทันรุ่นบัตรฟรีที่ไปแจกตามโรงเรียนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ไปล่องแก่งดีกว่า ผ่านไวกิ้งก่อน ไวกิ้งกำลังแกว่ง แรงอีก เฮ้ย เลิศ <laughs> ร้องเงินใหญ่ ร่องแก่งแต่เขาจะมีชื่อเรียกนะไม่ได้เรียกร่องแก่งนะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะล่องซุงมหาสนุก พวกเครื่องเล่นต่างๆเหมือนเขาต้องรอให้คนเยอะถึงจะเปิดนะเนาะ ก็เลยบางอย่างก็จะไม่ค่อยได้เปิด Lock Room Restaurant โอ้ นี่คือรอขึ้นอะไร ล่องซุงเหรอ โอ้คนขึ้นเยอะ อากาศร้อนมากนะทุกคน เตรียมตัวช่วยมาบ้างก็ดีเพราะว่าร้อนจริง โอ้ย แอบดูไม่ได้เลยอ่ะ เออ อะไรเอ่ย Enterprise กำลังขึ้นแล้ว บอลลูนขึ้นแล้ว นี่ ด้านนี้ก็ร้องกันใหญ่เลยจ้า Enterprise จ้า ถ้าสมมติเราซื้อตั๋ว150 บาทเข้ามาเราอยากเล่นอะไรเราก็ซื้อเพิ่มได้ในราคา60 บาทนะนี่ ตามป้ายนี่เห็นไหมซื้อเพิ่มได้60 บาทนะ ซื้อเป็นอย่างๆไปโอ้ย เลิศ ทางนู้นต่อดูว่ามีอะไรอีก อากาศได้ใจมาก เอาอีกละบอลลูนขึ้นเดี๋ยวบอลลูนเว้ย <laughs> สู้แดดกันมากเลยทุกคน อะไรเอ่ยวอล แมกนัม นี่อารมณ์ประมาณศูนย์อาหารทางเข้าสวนน้ำ Welcome to Choo Choo Adventure ชูชูก็น่าจะเป็นรถไฟ น่ารัก เฮ้ย ชูชู Small World น้อยอยู่น้ำมากเลยอะ ซื้อน้ำยังไงเอ่ย
โอ้เงินสดได้ไหมคะ เอา
ใช้เงินสดไม่ได้ ราคานี่เนาะ เอาโค้กแก้วหนึ่งใส่น้ำแข็ง
ตอนนี้เหลือแต่กระป๋องนะคะ
เท่าไหร่คะ
30 บาท
สแกนนะ
โค้กกระป๋องหนึ่งนะคะ สแกนได้เลยค่ะ
หาที่นั่งพักก่อนร้อนมากเลย เรียบร้อยไปกันต่ออาชีพไปทางไหนแล้วคะ ตามที่เขาชี้ มีอะไรเอ่ย Big Double Shot Big Double Shock เข้าไปดูอะไรเอ่ย คนเยอะมากเลย ให้หนุนต่อ ทางนี้ก็เป็น ชูชูแอดเวนเจอร์ที่เราเห็นไปเมื่อตอนแรกเมื่อสักครู่นี้ ไปด้านนู้นต่อดีกว่า เราอยากไปดูไอ้นี่มากเลยอะอะไรนะ Vortex จะเป็นรถไฟเหาะตีลังกาประมาณนั้น Small World ตรงนี้ ก็จะเป็นสำหรับเด็กเนาะเด็กเล็กๆอะไรเงี้ย อืม เออ คิงคอง เออ เออเออ <laughs> Vortex อยู่ข้างหน้าเรานี่เองเดี๋ยวเราไปดู Vortex ดีกว่า มาแล้ว Vortex ขึ้นมาแล้ว อยากเล่นมากเลยอ่ะ แต่ก็กลัวๆนิดนึงเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกัน ขึ้นไปแล้ว ทุกคนเห็นไหมขึ้นไปแล้ว ไอ้ นู่น จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อีกนิดนึง ไอ้ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> น้องน่ารักน้องก้มให้ <laughs> ไปแล้วขึ้นแล้ว เอาแล้ว อ้าย ขาห้อยอ่ะ อ้าย อ้าย ว้าย เลิศอ้าย ว้าย สุดยอดน่าสนุกมากทุกคน มีขาห้อยด้วย เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก มาอีกไหม เรียบร้อย จบแล้ว น่าสนุก ไปทางนี้ต่อ อันนี้มีเวทีดนตรีอาจจะมีคอนเสิร์ตบ้างในบางครั้ง ถ้ามีคนมาเล่นอย่างนี้แหละ เอ๊ะ เขาบอกว่าอยากเปียกให้เข้าไป มีโอ่งน้ำให้ด้วยนี่ เล่นน้ำได้
อ๋อเขาเล่นน้ำตรงนี้เหรอ
นู่นเล่นตรงนู้นก็หมุนอยู่
อากาศมันร้อนนะครับ เข้าใจได้นะ มันดูดแดด
ตรงนี้คือมีทากาด้านะ แต่เราอยากดูเนี่ยบูมแรงอ่ะแต่เขายังไม่ขึ้นกันเลยอ่ะ คนเขาไม่ค่อยเล่นกันมั้ง ไปดูทากาด้าดีกว่า หอชมเมืองอันนี้โอ้ยขึ้นไปนู่นละ เห็นไหมนู่นข้างบนหมุนอยู่น่ะ ขึ้นไปชมวิวได้นะทุกคน เลิศ สยามทาวเวอร์ นี่อะไรเอ่ย อันนี้ยังไม่มีขึ้น เดี๋ยวเราดูทากาด้าดีกว่า อันนี้รู้สึกเหมือนจะรอคนอยู่คนยังไม่เต็มเนาะ นี่ เลิศทากาด้ามาดูหมึกยักษ์ก่อน เลิศแรงโย ได้โย คนไม่ค่อยน้อยคนไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเสียงร้องเนาะ มาทางนู้นทากาด้าขึ้นแล้ว เฮ้ย เออ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่ เลิศแรงอยู่นะ เออ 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 แอสโตรไลเนอร์จรวดอันนี้40 บาท ดูราคาได้ที่หน้าเครื่องเล่นนะทุกคนว่าราคาอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ บางอย่าง60บางอย่าง40ประมาณนี้ อ๋อตรงนู้นมี Rock and Roll เดี๋ยวไปดูกัน เหมือนก็จะแบบ จรวดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาเขย่าไปอะไร เออเออ เออ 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 โอ้ย Rock and Roll กำลังหมุนอยู่ ทันไหมเนี่ย Rock and Roll เราก็เคยเล่นบ่อยตอนเด็กๆสนุกมาก โถคอนนี่ เอ้ย เอ้ย <laughs> เออ เอ้ย เอามีตู้เดียวเขาก็เปิดให้เนาะ ดีจัง แอสโตไฟเตอร์40 บาท เอายังเอายัง เอายัง ไปแล้ว เออเลิศ <laughs> อุ้ยสูงอยู่นะ เออเลิศ เฮ้ย บูมเมอแรงจะขึ้นให้เราดูไหมเนี่ยวันนี้ เครื่องเล่นส่วนใหญ่ที่เปิดก็จะเป็น หลักๆไม่กี่ตัวเนาะที่ปิดอยู่ก็มีบ้าง เพราะว่าบางอย่างที่คนนิยมเล่นเขาก็จะเปิด เดินโซนนี้มั่งถนนตรงกลาง มีของขายเยอะแยะมากมาย เป็นมุมสวยอีกมุมหนึ่งเลยนะ เลิศ บูมเมอแรงไม่เปิดนะ เสียดายจัง เปิดไหมเอ่ย เนี่ยไม่เปิด เออ ทำไมเขาไม่เปิดวะเสียดายมากเลย สุดยอด ประมาณนี้เนอะสำหรับสยาม Amazing Park หรือสวนสยามในวันนี้ ทำอัปเดตกันบ่อยมาก ช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนอะคนก็จะคึกคืนนิดนึงก็สนใจมาเที่ยวกันได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราลากันแถวนี้แหละแล้วก็เจอกันใหม่ได้ในคลิปต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คู่หูของเราด้วยให้หายแล้วก็กลับมาถ่ายคลิปด้วยกันได้ในเร็ววันเนอะ ประมาณนี้ ไปเลยดีกว่าขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ ข้างนอกคือขืนมา ราคาบัตร ช่วงเย็นๆคนเยอะแน่เลยคนเข้ามาเยอะมาก ตอนกลางวันมันแดดร้อนไง